วันนี้ตรงกับวันเสาร์ ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะ จำไว้ว่าโหราศาสตร์แบบไทยเรา ถ้ายังไม่ถึงขึ้น1ค่ำเดือน 5ยังนับเป็นปีเก่าอยู่ อาจจะไปเริ่มขึ้น1ค่ำเดือน 5ถึงจะเป็นปีมะโรง เนื่องเพราะว่าสมัยก่อนของเราใช้วันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ คำว่าสงกรานต์มีความหมายหนึ่งว่าข้ามหรือว่าผ่าน ก็คือข้ามจากปีเก่าหรือผ่านจากปีเก่าไปยังปีใหม่ เมื่อเรามานิยมใช้แบบสากลปี 2483 มีใครเกิดทันบ้างวะ เปลี่ยนมาใช้วันที่1มกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่ ถ้าหากว่านับกันแบบปีสากล คนที่เกิดวันที่1มกราคม 2483 เราก็ถือว่าได้อายุนั้นเต็มปี แต่ถ้านับแบบเก่า มันก็จะมีอายุแค่8เดือน เนื่องเพราะว่าของเก่านับตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไป คราวนี้วันขึ้น15ค่ำเดือน 3 บาลีเรียกว่าเดือนมาฆะ อ่านกันแบบบาลีคือมาฆะมาสัสสะหรือมาฆมาส มาสะตัวนี้ใช้สอเสือสะกดแปลว่าเดือน ถ้ามาสะสอสลาสะกดแปลว่าทองคนละความหมายกัน ถ้าหากว่ามาดอีกตัวหนึ่งใช้ต่อเต่ารอเรือนั่นคือเครื่องวัด <laughs> ภาษาไทยมันดิ้นได้ ลองเขียนคำว่าใครขายไข่ไก่ให้ฝรั่งดูหน่อยดิ ที่ใครสามารถเขียนออกมาได้มั่งถ้าไม่ใช่ภาษาไทย ว่าภาษาไทยของเรามีเสียงวรรณยุกต์ เอกโทตรีจัตวาและยังมีเสียงสามัญด้วยรวมแล้ว5ระดับเสียงด้วยกัน ก็เลยสร้างความปวดหัวให้กับฝรั่งเยอะมาก ทุกวันนี้เกาหลีก็พยายามที่จะพูดภาษาไทยตังหมดแล้วค่ะ พูดชัดซะด้วย รู้ไหมว่าใครสอน ลิซ่าเขาสอนเพื่อน สอนจีซูให้พูดภาษาไทยตังหมดแล้วค่ะ ไอ้พวกแฟนคลับแบ็คพิง ก็เลยหัดคำว่าตังหมดแล้วค่ะ ไม่รู้หรอกว่าแปลว่าอะไร รู้อยู่อย่างเดียวว่าเป็นภาษาไทย ไปไปมา มารอบข้างของเราเนี่ยเรียนภาษาไทยกันจะหมดอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่าภาษาของเราเริ่มได้รับความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ น่าจะประมาณปี 2555 หรือ 56 10 กว่าปีมาแล้วไปประเทศจีนโดยเฉพาะแหล่งเที่ยวสำคัญสำคัญอย่างพระราชวังต้องห้าม แล้วก็จะมีคำบรรยายที่แปลเป็นภาษาสำคัญทั่วโลกอยู่ 11 ภาษา หนึ่งในจำนวนนั้นคือภาษาไทย ก็เหลือเชื่อเหมือนกันว่าประเทศเล็กๆอย่างของเรากลายเป็นภาษาสำคัญ แต่ถ้าเอาภาษาตระกูลไต คำว่าไตหรือว่าไทย ตามสำนวนนี้ แปลความได้สองอย่าง อย่างแรกคำว่าไทยที่พวกเราคุ้นเคยก็คือความเป็นอิสระ อย่างที่สองคำว่าไทยแปลว่าคน อย่างเช่นว่าถ้าหากว่าเราไปอยู่นาน ไปคุยกับชาวจ้วงเขาจะถามว่าเจ้าเป็นไทยบ้านใด ก็คือคุณเป็นคนบ้านไหน ถ้าหากว่าเป็นที่นี่ก็ต้องบอกว่าไทยท่าขนุน ก็คือคนบ้านท่าขนุน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เจ้าเป็นไทยบ้านไหนหรือเจ้าเป็นไทยหรือเปล่าเขาไม่ได้ถามว่าเราเป็นทาสหรือเปล่าเขาถามว่าเราเป็นคนหรือเปล่า เนื่องเพราะว่าสมัยก่อนสภาพจิตของคน กิเลสยังเบาบางอยู่ ทำให้มีความเป็นทิพย์เป็นปกติ ก็เลยเห็นผีเห็นเทวดาเป็นปกติ แล้วท้ายที่สุดก็โดนผีหลอกโดนเทวดาต้มกันให้เปื่อย ก็เลยต้องถามว่าเป็นคนหรือเปล่า คราวนี้ภาษาตระกูลไตถ้าหากว่านับแล้วก็มีกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปตั้งแต่เชิงเขาหิมาลัยลงมา ทางด้านประเทศจีนก็ไล่ตั้งแต่ทางด้านโน้น มองโกเลียลงมา เพียงแต่ว่าพอห่างๆกันไปแล้วบางทีก็ฟังกันไม่รู้เรื่อง เหลืออีก3 นาทีใครมาไม่ทันโดนทิ้ง ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกก็แค่ถ้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งเราก็ไม่มีสิทธิ์ถูกเท่านั้นเอง อันนี้ภาษาตระกูลไตที่ใกล้เคียงกับเรามาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไทยใต้คง ไทยขืน ที่เราเรียกไทยเขิน ไตลื้อ ถ้าหากว่าพี่น้องไทยอีสาน น่าสงสารมาก ไปกรุงเทพพวกก็เรียกไอ้ลาว พอข้ามโขงไปฝั่งลาวเขาเรียกไอ้ไทย ตกลงพี่น้องอีสานกูเป็นชาติไหนแน่วะ เมื่อครั้งที่ไปลาวมาไม่กี่วันอาตมาก็ต้องไปแปลภาษาลาวเป็นไทย เพราะว่าคนไทยไม่เคยชินฟังไม่รู้เรื่อง อย่างว่าเราใช้ครับใช้ค่ะ อย่างลาวเขาจะหญิงจะชายใช้โดย <laughs> โดยค่อยน้อย <laughs> แล้วคนลาวจะออกเสียงตัวดอเด็กกับลอลิงกลับข้างกัน ก็เลยทำให้ เราฟังเสียงลอลิงเป็นดอเด็กมันก็งงๆอยู่เหมือนกัน หลายต่อหลายอย่างบ้านเขาเรียกอย่างหนึ่งบ้านเราเรียกอย่างหนึ่ง พอขึ้นรถทัวร์ พวกไกด์ก็จะแจกผ้าอนามัยให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย คนไทยได้ยินก็สะดุ้งโหยงผ้าอนามัยคือผ้าเย็น นะเป็นผู้ชายไปอยู่ประเทศลาวในโชคดีมีโอกาสใช้ผ้าอนามัย อยู่ประเทศไทยไม่มีโอกาสได้ใช้หรอก เดี๋ยวพอเราบวชเนกขมะกันเรียบร้อยแล้วจะได้เข้าสู่การทำบุญวันวิสาขะของเรานะจ๊ะ